พี่แหม่มว่าลูกค้าจะประทับใจไหม
นั่นน่ะสิครับต้องลองดู
อาหารเป็นยังไงบ้างจ๊ะแม่ ปลาล่ะแซ่บมาก โอ้ปลาแซ่บมากเลยนะจ๊ะแม่
มาที่นี่อร่อยมากเลย ดีมากเลย
อร่อย อร่อยใช่ไหมคะ เดี๋ยวมารายงานตัวกับคุณครูหน่อยนะคะ
ฉันตั๊กแตนชนระดับเลย
โอ้โห ดูยังหนุ่มกันทุกคนเลย สุดยอด
เทียนหอมนี่เขาว่าดังมากเลยนะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะป้าเชิญด้านบนเลยค่ะ
มีชื่อเสียงมากพี่โลกนี่ต้องมาแวะ
จ้าไปปล่อยหนุ่มกันด้านบนดีกว่า
อยู่ปออะไรเนี่ยแม่อยู่ปออะไรเนี่ยจบยัง จบแล้วยังยังเหรอคะเราให้เรียนจนกว่าจะท้อง
ไปเที่ยวดูนิทรรศการที่จังหวัดลำปางแล้วก็จังหวัดแพร่เราไปเยี่ยมเขาว่าเขามีอะไรกันบ้างแล้วก็มาปรับปรุงโรงเรียนของเรา
โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะแวะมาร้านเทียนหอมใหม่นะคะ
ขอบพระคุณค่ะ อย่างนี้เราต้องกราบ ขอบพระคุณค่ะ